ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะชาวอุดรธานีแห่ต้อนรับน้องมาตังเดอะสตาร์คนที่ สิบเอ็ด กลับบ้านเกิด ที่สนามบินนานาชาติอุดรธานีด้านประตูขาเข้าคณะครูนักเรียนโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลแฟนคลับและประชาชนต่างมารอรับน้องมาตังระดับดาวศรีระวงศ์เดอะสตาร์คนที่ สิบเอ็ด ด้วยวัยเพียง สิบห้า ปี โดยเมื่อน้องมาตังมาถึงผู้ที่มาต้อนรับต่างเข้าไปมอบดอกไม้แสดงความยินดีและสวมกอดด้วยความดีใจที่น้องมาตังสามารถคว้าเดอะสตาร์คนที่ สิบเอ็ด และเป็นเดอะสตาร์หญิงคนที่สองสร้างชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดอุดรธานีจากนั้นน้องมาตังและคณะได้เดินทางจากตัวเมืองอุดรธานีไปยังอำเภอหนองหานเพื่อไปพบปะพี่น้องประชาชนที่โรงเรียนบ้านหนองหานซึ่งเป็นโรงเรียนที่น้องมาตังเรียนในระดับประถมศึกษาจากนั้นได้เดินทางไปไหว้ศาลกระหม่อมป่อมหัวหรือศาลหอคำศาลหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอหนองหานซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นมีประชาชนมาคอยต้อนรับและมอบดอกไม้ให้กับน้องมาตังตลอดสองฝั่งถนนโดยน้องมาตังจะพักผ่อนที่บ้านกับครอบครัวก่อนจะเดินทางเข้ามาในตัวเมืองอุดรธานีในวันที่ สอง พฤษภาคมเพื่อพบปะและขอบคุณพี่น้องชาวอุดรธานีที่ส่งกำลังแรงใจให้น้องมาตังได้รับชัยชนะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน